สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ลุงพานทองจะแนะนำการฝึก น้องหมาให้เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ซึ่งเดิมแล้วมีแรงบันดาลใจ ในการชมคลิปใน YouTube นะครับที่มีน้องหมา French Bulldog เล่นสเก็ตนะครับ ก็เลยชอบมากๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อปีที่แล้วก็ได้ทำการฝึกน้องดอตตี้ไปตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ดีในระดับหนึ่ง ส่วนครั้งนี้นะครับก็มาสอนน้องเดลซี่ ซึ่งมีอายุ 7 เดือนแล้วนะครับ น้องเดลซี่นี่ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆ เพราะว่า สนมากๆนะครับสอนอะไรก็ไม่ทำทั้งนั้น
เออ เออเออ
ไม่ว่าจะเป็นหมอบคอย
เอา
หรือ
กระโดด
ยกมือขอของนะครับเขาก็ไม่ทำ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสดีนะครับ ได้สเก็ตบอร์ดมา ก็เริ่มทำการฝึกน้องเดลซี่เลยครับ
โอ้โห
มาชมภาพในการฝึกน้องเดลซี่กันได้เลยครับ
มัน ชอบอะไรใสๆมันก็ชอบกระโดดใส่พวกใสๆ
วิธีการฝึกของลุงพานทองนะครับ ทั้งน้องหมาและสเก็ตบอร์ดก็จะมีเชื
มันขึ้นแล้วก็เดินผ่าน
อกผูกไว้นะครับ
แล้วมันก็กระโดดทำไมมันกระโดดล่ะ
แล้วเราก็ จูงน้องหมานะครับ ให้เดินตามสเก็ตบอร์ดใกล้ๆนะครับ พร้อมทั้งกระตุกให้น้องเกาะที่สเก็ตบอร์ดไปเรื่อยๆนะครับ จนให้เกิดความคุ้นเคย ตรงนี้แหละใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ
อ่า มันรำคาญเหรอ
ผู้ฝึกสอนต้องมีความอดทนนะครับ ในการฝึก ลุงพานทองก็จะจูงวนไปวนมาวนไปวนมา จนน้องเขาสนใจที่จะขึ้นสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็ค่อยๆดึงขึ้นแล้วก็ ให้คำชมเขาตลอดนะครับ ว่าเก่งมากเก่งมาก
โอ้ย
เก่งมากเลยเดลซี่นะครับ ก็จูงวนไปวนมาแบบนี้นะครับ ตามในคลิปเลยนะครับ ในวันนี้ฝึกประมาณจากในคลิปนะครับ ฝึกอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะพาน้อง ขึ้นพอน้องขึ้นแล้วก็ให้คำชม เวลาน้องเหยียบที่สเก็ตบอร์ดก็บอกว่าดัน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 เก่งมากดันดันเก่งมาก ไปเรื่อยๆเลยเดลซี่เรื่อยๆเก่งมากเก่งมากอย่างนี้นะครับ ก็ชมเขาตลอด
เออ แต่เพียงแต่มันอยู่ไม่นาน
ขึ้นบ้างลงบ้างขึ้นบ้างลงบ้าง เราก็ต้องใจเย็นๆนะครับ พอเขาเหยียบได้แล้วก็บอกว่าเก่งเก่งเก่งดัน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  พอจะให้เขาขึ้นก็บอกขึ้นขึ้นขึ้นกระตุกเชือกให้เขาขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้วนไปหลายรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพน่ารักน่ารักตอนที่เขาสามารถทำได้นะครับ เพียงแค่ ใช้เท้าดันดันดันไปข้างหน้านะครับ ในการฝึกตอนนี้นะครับสังเกตดูว่า เรายังมีเชือกที่สเก็ตบอร์ดและมีเชือกที่น้องหมานะครับ ฝึกดึงขึ้น ดันดันดันขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สร้างความคุ้นเคยช่วงให้รางวัลปอบก็บอกว่าเก่งมากเก่งมากบางครั้งก็ต้องเข้าไปกอดเขานะครับลูบหัวลูบตัวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเอาเท้าเหยียบแล้วก็ดันดันได้แล้วนะครับ น้องก็เริ่มสนุกนะครับ
เก่งเลย ไม่น่าเชื่อ ไปเล่นเลยเล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยเก่งมากครับเก่งมากไปเลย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  มา ดันมาดันมา ไปตรงนี้ไปดันดัน ขึ้นขึ้นขึ้น ดันดัน
หมดแรงเขาเกียบ เดี๋ยวซี่บอกหมดแรงเขาเกียบ
แย่งกันเลย
โอ้พี่ดัดขึ้นสี่ขาเลย
เดี๋ยวพักนะไปขึ้นไปขึ้น เดี๋ยวขึ้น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 เก่งมาก มันต้องรอลื่นกว่านี้
ตอนนี้นะครับน้องเดลซี่ก็พยายามที่จะ เอาเท้าเหยียบขึ้นด้านข้างนะครับแล้วอีกเท้าหนึ่งก็ ปั่นปั่นปั่นพื้นนะครับให้สเก็ตบอร์ดวิ่งไปเรื่อยๆเริ่มจะเก่งแล้วครับ ในคลิปช่วงนี้นะครับสังเกตว่า เราจะไม่ได้ผูกเชือกที่สเก็ตบอร์ดแล้วนะครับเพราะว่า น้องเดลซี่เริ่มทำได้บ้างก็ให้น้องดันเองนะครับ
เออไอเดลมันเก่งเนาะ เออมันดัน มันเอาแหวเท้าดัน
ตอนนี้น้องหมาเดลซี่นะครับเริ่มเก่งแล้ว ลุงพานทองก็เลย ถอดเชือกออกจากสเก็ตบอร์ดและเชือกจูงของน้องเดลซี่นะครับให้เขา ได้เล่นเองได้สนุกสนานเองนะครับ
เอาแบบนี้เดี๋ยวนะไปข้างๆ
เป็นไงบ้างครับในการฝึกน้องเดลซี่ขึ้น บนสเก็ตบอร์ดนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นแนวทาง ให้พี่ๆน้องๆที่รักน้องหมานะครับเอาไปฝึกกันไม่ยากครับ สำหรับครั้งนี้นะครับน้องหมาเดลซี่ก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับ แค่เป็นวันแรกเองนะครับยังไงก็ฝากติดตามน้องเดลซี่และลุงพานทองไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อทำการสอนทุกๆครั้งก็จะนำคลิปมาฝากให้ชมความน่ารักน่ารักกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ